สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระเครื่องยอดนิยมอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระกรุยอดนิยม พระหูยาน พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์นะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรีครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับ ครับ นี่เป็นพระหูยานนะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี ค่อยๆศึกษากันนะครับ เรามาเริ่มดูที่พิมพ์ทรงนะครับ เป็นพระในยุคลพบุรีนะครับ ลักษณะพระพักตร์นะครับ จะเคร่งขรึมนะครับ เป็นศิลปะแบบบายน ความงดงามลงตัวของพิมพ์พระนะครับ เราจะเห็นการไล่มิตินะครับ ที่ชัดเจนนะครับ มีสูงกลางต่ำชัดเจน ด้านขวานะครับจะเห็นใบหูชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ไม่ชัดนัก มีคราบกรุเกาะติดแน่น ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ เหนือพระยุบยับย่นนะครับ เห็นความเก่าชัดเจนนะครับสังเกตความลงตัวของพิมพ์พระนะครับ เส้นสายนี่คมชัดงดงามนะครับ แต่เป็นการคมชัดในลักษณะที่ลงตัวนะครับ ไม่ใช่แบบคมกริบนะครับ โดยเป็นพระกรุอายุกว่า แปดร้อย ปีเนี่ยนะครับ ก็จะมีไม่มีความคมแล้วนะครับด้านขอบข้างนะครับ ไม่มีความคมนะครับ เห็นคราบกรุเกาะติดแน่นตามซอกลึกนะครับ อันนี้ที่ใต้ฐาน อีกข้างหนึ่ง พระองค์นี้นะครับก็ จะถูกใช้มาบ้างนะครับ จะ โดนสัมผัสนะครับ ตรงบริเวณหน้าผากแล้วก็มือนะ เยอะมากนะครับ หน้าอก พระอุระก็นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ ยังสภาพเดิมๆนะครับ องค์พระสมบูรณ์นะครับ ไม่มี หักซ่อมนะครับ พระสมบูรณ์มาก ด้านหลังนะครับ เป็นรอยยับย่นแล้วก็ปรากฏ คราบกรุนะครับ เกาะติดแน่น ตามซอกลึก ตรงนี้เป็นพระกรุเก่านะครับ สำหรับพุทธคุณของพระหูยานนั้นนะครับ ก็ เลื่องลือนะครับในด้านคงกระพันชาตรี มหาอำนาจมหานิยมนะครับ เรียกว่า ครอบจักรวาลนะครับ เป็นหนึ่งในพระ ยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ นะครับ ท่านดูเส้นสายของ พิมพ์พระนะครับ เม็ดไข่ปลา บริเวณใต้ฐานนะครับ จะเห็นชัดเจน ข้างล่างเป็น กลีบบัวนะครับ มีห้ากลีบตรงนี้เห็นครบเลยนะครับ เป็นศิลปะแบบ ของบายน เนี่ยนะครับ คราบกรุ ในซอกลึก เห็นความยับย่นของ เนื้อพระชัดเจนนะครับ ความแห้งเก่า การเซตตัวของเนื้อโลหะชัดเจน น้ำหนักนะครับ เป็นชินเงินก็จะ ตึงมือพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง ก็เป็นแอ่งลงไปนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการกร่อน ของเนื้อพระ ด้านข้าง นะครับ ถ้าเรา ลูบเนี่ยนะครับ จะไม่มีคม นะครับ นะครับ ลื่นมือ เห็นพระพักตร์นะครับ สังเกตความ เก่าของเนื้อพระ ลักษณะพิมพ์นะครับที่ งดงามลงตัว เนื้อพระที่ เซ็ตตัวแห้งเก่านะครับ สำหรับพุทธคุณก็เลื่องลือกันมานานนะครับ สุดยอดในด้าน คงกระพันชาตรี มหาอำนาจนะครับ เป็นพระที่ อยู่ในพระยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ ค่อยๆชม เนื้อพระนะครับ พิมพ์พระ บริเวณ ตรงหน้าผากเนี่ยนะครับจะโดน ใช้นะครับสัมผัสสึกนะครับ ที่มือนี่ก็เหมือนกันนะครับ ท่านสังเกตสเต็ป นะครับความ คมชัดลึกนะครับของ แม่พิมพ์นะครับจะมีการไล่ลำดับ นะครับ เป็นชั้นๆอย่างสวยงาม ครับ คราบกรุใน ซอกลึกนะครับ เห็นทั้งสองข้าง มองภาพรวมนะครับพระ จะเห็นในเรื่องของพิมพ์พระเนี่ย งดงามลงตัวนะครับแล้วก็ เนื้อพระมีความแห้งเก่า ชัดเจนนะครับสัมผัสได้ น้ำหนักก็ เป็นชินเงินก็ตึงมือพอสมควรนะครับ พระองค์นี้แข็งแรง นะครับขยายให้ดู คราบกรุนะครับ ด้านหลัง การยุบของเนื้อพระนะครับ คือธรรมชาติเนี่ยจะต้อง สอดคล้องนะครับกับอายุพระนะครับเนื้อพระก็จะ มีความ ยับย่นเป็นธรรมดานะครับนี่เป็นพระ ยอดนิยมอีกองค์หนึ่งที่ นำมาให้ท่านได้ชมเป็นการแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องพระเครื่อง ดีๆนะครับมา ให้ท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ